เขาอ่านแชทแต่เขาไม่ตอบหนูควรแก้ไงดีคะ คุณรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงคือต่างคนต่างเงียบพอคุณยิ่งทักไปทักไปทักไปแล้วเขาก็ไม่ตอบคุณก็จะเริ่มเสีย self พอเสีย self เราจะทำไงดีครับ เราก็จะกลับไป ยกเลิกข้อความที่เราส่งไป พอคุณยกเลิกข้อความของตัวเองที่ส่งไป คุณก็จะพยายามเข้าไปเช็คในแชทของเขาตลอดว่าเขาตอบมาแล้วหรือยัง คนไม่ตอบแชทคุณนั่นหมายความว่าเขามองคุณเป็นจุดเจ็บของชีวิตความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วเขาจะมีความสุข เพราะงั้นเนี่ยหนึ่งคือหยุดส่งครับยิ่งคุณส่งไปมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเสียใจมากเท่านั้นยิ่งคุณพยายามถามเขามากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นสองครับคุณต้องกลับมาโฟกัสและพัฒนาชีวิตของตนเองก่อน จำไว้นะครับคนไม่ตอบแชท ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่อีกฝ่ายลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆการบ่น กล ด่าทะเลาะประชดประชันเงียบใส่กันคุณต้องกลับมาพัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองหมายความว่าคุณต้องปรับลุคของตัวเองให้มันแตกต่างจากเดิมเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสมองส่วนหนึ่งของอีกฝ่ายนะครับเราเรียกว่าสมอง reptilian brain หรือสมองจิ้งจกเนี่ยมันลิงก์ใบหน้าของคุณหรือบุคลิกภาพของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆแต่เท่านี้คุณลองเปลี่ยนสีผมใหม่เปลี่ยนสีเล็บใหม่เปลี่ยนลุคการแต่งตัวแบบใหม่ๆไอ้สมองส่วนนั้นนะครับมันเป็นสมองคิดเร็วมันจะพอมันเห็นว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนลุคแบบใหม่ๆความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยลิงก์ไว้กับบุคลิกภาพของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายครับมันจะค่อยๆหายไปเพราะสมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วไม่ได้เป็นสมองที่ คิดแบบตรรกะ แต่คิดแบบอารมณ์ความรู้สึกครับสามครับเมื่อคุณพัฒนาตนเองแล้วเนี่ยคุณต้องโชว์ชีวิตของคุณที่มันมีการ อัปเกรดก้าวหน้ามากขึ้นปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพแล้วแต่คุณต้องโพสต์เกี่ยวกับอะไรครับการเลื่อนขั้นเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งการมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง จำไว้นะครับคนดองแชทคุณจะทักกลับมาหาคุณจะเสียดายคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณดูมีความสุขมากกว่าตอนที่คุณคบหาอยู่กับเขาครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยซึมเศร้าท้อเฟลกังวลกระวายไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเนื่องจากขาดเขาเขาจะยิ่งได้ใจและรู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่คุยกับคุณคุณจะเสียดายแฟนเก่าก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าเขากำลังจะมีความสุขมากกว่าคุณแต่คุณจะไม่เสียดายแฟนเก่าก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตที่กำลังจะก้าวหน้ามากกว่าเขา เพราะเนี่ยคนดองแชทคุณคนไม่ตอบคุณต่างๆพวกนี้คุณต้องทำให้เขากลับมาเสียดายคุณไม่ใช่ทำให้เขาสมเพชเวทนาบางคนโพสต์ดราม่าไงกินไม่ได้นอนไม่หลับแชร์เพลงเศร้าๆแชร์เพลงอกหักแคปชั่นดราม่าแคปชั่นเศร้าๆแคปชั่นอกหักอะไรก็ตามแต่พวกนี้คือใจจริงๆเนี่ยอยากจะสื่อสารให้อีกฝ่ายมันรับรู้ครับว่าเราเนี่ยคิดถึงว่าเราเนี่ยห่วงหาอะไรอาวรณ์ยัง ยึดติดอยู่กับเขานะยังไม่ได้ตัดใจจากเขานะเพราะเรากลัวครับว่าเอ้ยถ้าอีกฝ่ายมัน sense ได้ว่าเราตัดใจจากเขาเนี่ย อีกฝ่ายมันก็จะเลือกมีใหม่ซึ่งคุณคิดผิดครับคนดองแชทคุณเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเขาจะตอบกลับมาก็ต่อเมื่อคุณทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณครับเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าจริงๆมันมีเรื่องของการขยี้ปมด้วยนะครับคนเรานี่มันวิ่งไล่ตามปมชีวิตครับมันมี10องค์ประกอบถ้าคุณจะทำให้คนไม่ตอบแชทเนี่ยกลับมาสนใจคุณมากขึ้นเริ่มกดไลค์เริ่มดู story เริ่มมา เช็คหน้าโซเชียลมีเดียของคุณมากขึ้นหากคุณโพสต์รูปภาพ ที่มี10องค์ประกอบนี้ คนจะสนใจมากขึ้นครับ ใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลข82ตัวนะครับครูคม88นะครับเดี๋ยวบอทส่งให้ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย